เราจะมาทำแบบเดิมกันนะครับ วันนี้นะฮะทีมนี้อีกแล้วครับผม วันนี้เราจะสั่ง
สั่งอะไร
ขนมไง
ขนมนี่เหรอ
ชวนเล่นไม่ถามเพื่อนเลยนะ
นี่ยังไม่เข็ดเลยครับ
เราจะมาสั่งขนมกันครับ
โอเคได้
เราจะเปิดเขาเรียกว่าแอปอะไรนะเขาเรียกว่าแอปอะไรนะ แก๊ป เพื่อสั่งขนม
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้นะ
เออ
เรามาโหวตกันทุกคนต้องสั่งหนึ่งอย่างแม่ตุ๊กเล่นไหมครับ โอเคเรามารอดูกันว่า
ดูว่าของใครอร่อยสุดครั้งที่แล้วเราชนะใส
เออโอ้โหทำเป็นคุยอ่ะมาดูวันนี้กัน
ได้ฮะ
ๆนี่ไงเอามาเด็ดของหวาน
นี่นะครับนั่งยืนจิ้มอยู่ครับผม
ไม่ยอมแพ้
จริงจังกับ
ของ
ของแม่ของแม่กำลังเดินทางมาแล้วนะ
สั่งยัง
เรียบร้อยค่ะ
จ่ายเงินแล้วจ่ายเงินแล้ว
พี่สั่งยัง
ร้านยังไม่เปิดอีกห้านาที
ร้านยังไม่เปิดด้วย
ใช่ยังไม่เปิดเพราะว่าเขาบอกว่ายอดจองสูงสุด
โอ้โหเบอร์เบอร์ที่คุย
สั่งยังมีร้านยัง
สั่งยังครับ
เครียดอยู่เครียดอยู่ มีร้านแนะนำ
เอาเลย
มันต้องรู้หมดแล้วเหรอ ก็ช่วยไงจะได้เป็นร้าน
เชื่อไหมว่าของพี่จะหมดจะหมดก่อนใคร
ของเราหมดก่อน
จริงป่ะ
เจ้าเด็ดเจ้า
ของพี่เนี่ย จะมีคนแย่งกันกิน
ของแม่ก่อน
ที่ของพี่หมดก่อนเพราะว่าสั่งมันน้อย
เฮ้ย เฮ้ย ไหนฮะ ไหนฮะ ไหน ไหนของผม
พี่มิกพี่มิก
ให้มิก อันไหนของใครบ้างอ่ะนี่ของเราเอง
นี่ของแม่หมากรอหมากรอขา
โอ้โหขาห่าน
เมียไหม
แล้วดูของใครดูของใคร
พี่หมวยนี่เออน่าทานไหมคะ นี่อร่อยมากเลยขนมปังหน้าหมูแบบไม่ต้องทอดเร็วรอขาห่านก่อนเลยแกะได้เหลืออีกสามคนยังไม่มาได้หมดแกะได้หมด
มิวสั่งร้านนี้แน่
ไหน เดี๋ยว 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 อันไหน อันไหนอร่อย อันไหนอร่อยสุดณ ณ ตอนนี้ ณ ตอนนี้ อันไหนอร่อยสุด
ขาห่าน
โอ้โหขาห่านของ
น้องวันแม่ตุ๊ก
แม่ตุ๊กครับผม
ชนะแล้ว
น่าชนะแคมเปญนี้นะ